สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของหวยล็อตนะคะ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมค่ะ 2568 หวยล็อตงวดนี้ค่ะ 3 ตัว 937 และตรงนี้มี 5 ตัวมี 9 9 7 3 2 4 ค่ะ งวดนี้งวดที่แล้วเข้า หน้าปกเข้าดีมากเลย งวดที่แล้วติดบนติดล่าง 3 ตัวเลยนะ ออก 1 4 5 และก็ล่าง 3 7 ให้ 5 4 7 สุดยอด 3 ตัวมาทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ งวดที่แล้วนะ ดูเล่มสีชมพูงวดนี้ 2 ตัวมา 1 ตัวแน่ๆ 3 กับ 9 เน้นให้ที่ 3 นะคะ และก็ล่าง 7 กับ 2 เน้นให้ที่ 2 2 มาล่างจริงหรือเปล่าเนี่ย 2 4 2 5 2 1 7 กับ 2 หรือว่า 2 7 7 2 งวดนี้นะคะ ดูข้อมูลงวดที่แล้วก่อน งวดที่แล้วให้ 1 กับ 2 1 มาติดที่หลักร้อยบนนะคะ แล้วก็ล่างไม่มานะ ให้ 4 ล่าง 4 ขึ้นบน ให้บน ดูในเล่มงวดนี้ ข้อมูลรางวัลที่ 1 เด่นบน 4 ตัวมี 1 5 6 8 ชุด 2 ตัวค่ะอยากแคปได้ค่ะ งวดที่แล้วน่าจะเข้าอยู่นะ หน้าปกก็เข้าขนาดนั้น เข้าตัวเด่น 2 ตัว จับประกบ2ตัวไม่เข้านะคะ เข้าแค่ตัวเด่นมาถึง2ตัว หวยล็อตงวดนี้0กับ8ค่ะ เน้นที่8นะคะ งวดที่แล้วแน่นอนมากเลย เข้าตัวเด่นนะคะเน้น5ให้4กับ5มาด้วยกันเชยเลย หวยล็อต ติดบน ให้1 4 3พุ่นนะ หลักร้อยก็มา เด่น2ตัวงวดนี้4กับ7ค่ะ งวดที่แล้วให้0กับ7ประสิทธิ์เด่น6กับ7อาจารย์ทองฉลามขาว เด่น2กับ4ข้อมูลเลขท้าย อาจารย์ประสิทธิ์งวดที่แล้วก็ติดล่างนะคะ7นะ เจาะเลข เด่น0กับ2ค่ะข้อมูลบน เจาะเลขข้อมูลล่างเด่น3กับ4งวดที่แล้ว5มาเด้อ บนนั่น เข้าแค่ตัวเด่น ล่างหลุด หนุ่มหวยล็อตค่ะ ชุด2ตัวมา1ตัว4กับ3ค่ะงวดนี้หวยล็อต เน้นที่9438เน้นที่3กับ4 งวดที่แล้วเข้านะคะ4อยู่ที่หลัก10บนด้วยนะ แน่นอนมากเขาให้แต่ไม่มี45เขาให้46 46 47ขึ้นไปนู่นเลย ทีมงาน ข้อมูลสลากกินแบ่งสรุปให้6ชุด2ตัว3ตัว2ตัว8ชุด3ตัว8ชุด ทีมงาน งวดที่แล้วสรุปให้7ทีมงาน ติดล่างนะคะงวดที่แล้วนะ เขาให้บนออกล่างนะเนี่ย37ตรงๆ2ตัว8ชุด อันนี้ข้อมูลล่างของหวยล็อตค่ะเด่น1กับ5 2ตัวมา1ตัว ข้อมูลล่างงวดนี้ งวดที่แล้วให้เด่น6กับ1หลุดนะคะล่างนะ ข้อมูลล่างไม่เข้า งวดที่แล้วค่ะ สมบุญ3ต้องมา เด่น3กับ4ต้องมา1ตัวชุด3ตัว2ตัวชุด3ตัว สรุปชุด3ตัวเด่นบน งวดที่แล้ว3ตัวก็ไม่เข้า มีใกล้ไหมไม่ใกล้นะ สังเกตดูหลายงวดและหลักร้อยเขาเข้านะเข้าบ่อยอยู่นะเนี่ย สมบูรณ์งวดที่แล้วหลักร้อยเขาเข้า1นะคะเนี่ย หลักร้อยเขามี0 3 9 4 5 1หลักร้อยเขาเข้าบ่อย งวดนี้หลักร้อยเขามีอะไรบ้างวะ มี1อีกเหมือนเคย6 7 8 4 2 1ข้อมูลสลากกินแบ่ง2ตัวบน เด่นบน2ตัวบน3ตัวบนและก็2ตัวล่างค่ะ ข้อมูลสลากกินแบ่ง งวดที่แล้วหลุด บนล่าง มี5บนด้วย ให้บนออกล่างให้ล่างมีขึ้นบน แสนคมให้9ค่ะ มี90 92 96 98ชุดเดียว292สวยจังเลย292แสนคม โอ้ย คือมาง่วงคักเถอะ งวดที่แล้วให้0นะจ๊ะไม่ใกล้เลยนะ0นะ0คอยละ0 0แสนรวยให้7นะคะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7มี0 7 2 7 6 7 8 7 7 1 7 3 7 5 7 9งวดที่แล้วแสนรวยก็ให้9หลุดเหมือนกันแสนรวย ไม่เข้าค่ะ วัดดวง0กับ8ดีมากชุด2ตัว3ตัวข้อมูลล่าง1กับ5ให้บนออกล่าง ให้ล่างก็ให้7อีก7 3อีก แน่นอนเถอะวะ ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวเดียว อาจารย์วรเมธค่ะเด่น5กับ6บน และก็ล่าง อาจารย์วรเมธ เด่น3กับ9งวดที่แล้วด้วยจ้า บ่เขา ไหนอะ สมบุญเอกลาภมาแล้วชนกันที่3กับ9ข้างล่างก็2กับ3 2ตัวมา1ตัว งวดที่แล้วอิจฉาจังเลย2ตัวมา1ตัวติดบนนะคะทั้งบนทั้งล่างเลย4กับ8มาที่4ชนกันที่8 8ไม่มาใกล้เลยเนาะ ล่างก็1กับ8มาติดหลักร้อยหลักสิบงวดนี้3กับ9 2กับ3ไม่ต้องไปสนใจ3ชนกันอีกแล้วไม่มา ดู9กับ2อาจจะมา2992บนดินงวดนี้6กับ1ค่ะเด่น3ตัว6 4 1เน้น6กับ1 3ตัวต้องมา อย่างน้อย1ถึง2ตัวอุ้ยบนดินเข้าตลอดเลยฮะ งวดที่แล้วก็มา2ตัวเลยนะ แต่ว่าจับประกบไม่เข้า3ตัวมา2ตัวเลย4 8 5ข้อมูลเก่างวดที่แล้วค่ะ งวดนี้6 4 1ไม่มาใกล้เลยนะ9กับ2เนี่ยอย่างน้อยมา1ตัว4มาแล้ว1มาแล้วเหลือแต่6ปวดหัวและตัวเลขเนี่ย ทีเด็ดหวยล็อตค่ะ เด่น2กับ7ทีมงานสรุป ชุด2ตัว3ตัวงวดนี้ งวดที่แล้ว เข้าตัวเด่น2ตัวก็เข้านะคะ4จะมาอีกเหรอ7กับ2มาด้วยกันไหม2 7 7 2เด่นรางวัลเลขท้ายงวดนี้ค่ะ เด่น4ตัวมี2 3 4 9 งวดที่แล้วหลุดนะคะ งวดนี้จะมาไหม2หลุดแล้วจะมาไหมงวดนี้ไม่เข้าสักตัวเลยงวดที่แล้ว2น่าสนใจมากเลยมี25 26 27 28ถ้ามา จบการรีวิวหนังสือหวยล็อตงวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ